ตีลังกาหน่อยครับ คุณสว่านก่อน นี่ครับไม้ใกล้นะครับ ตีลังกาครับ ปึ๊บ มา ต่อด้วยคงสว่านครับ นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนี่นะครับวันนี้กลับมาสวยๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม P47 Thunderbolt นะครับ นี่เดี๋ยวเรา unbox ดูข้างในกันเลยนะครับ ดูความหล่อของเขานะครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะไปบินกันด้วยนะครับ ที่สนามบอลเล็ก7คนเหมือนเดิมครับผมลุยครับดูข้างในครับ นี่นะครับผมหล่อๆเลยนะครับ อันนี้ผมก็นะครับผมสั่งใบแต่งนะครับทั้ง3แฉก4แฉกเก็บไว้นะครับ นี่ครับเราอยากหล่อแล้วก็ใส่เพิ่มไปนะครับชอบ4แฉกใส่4แฉก ชอบ3แฉกใส่3แฉกนะครับผม เวลาบินนะครับถ้าต้องการ save ใบก็ใช้ใบ2แฉกไปบินนะครับผม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับรายละเอียดของเขาดีมากนะครับผมตัวลวดลายแล้วก็สำหรับตัวนี้เป็นนะครับห้องนักบินใส่ด้วยนะครับแล้วก็มีนักบินอยู่ข้างใน1นายนะครับผมนี่โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอาการบินกันที่สนามครับผมลุยครับครับถึงสนามแล้วนะครับผมนี่นะครับวันนี้นะครับถึงตาของ P47 นะครับ Thunderbolt นะครับผมนี่นะครับ สวยงามมากนะครับผมนี่ ก็เดี๋ยวใส่แบตเตอรี่นะครับแล้วเราก็ไปลุยกันได้เลย ครับผมพอใส่แบตเรียบร้อยแล้วนะครับ แบตเตอรี่นะครับใส่กันดีๆนะครับเพราะว่าช่องแบตเนี่ยครับเขาค่อนข้างที่จะเป็น fix นะครับผมมันก็จะแน่นๆนะครับผมพยายามใส่และให้ลงล็อกนะครับผมเนี่ย แล้วก็จับเช็คดูนะครับโอเคแบตเตอรี่ไม่ร่วงก็เป็นอันใช้ได้นะครับเปิดรีโมทเหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์เดิมนะครับรีโมทตัวเดิมตัวเดียวนะครับเล่นได้ทุกลำเลย รอไฟค้างนะครับดันขึ้น ดันลงเป็นอันเรียบร้อยนะครับเช็คการควบคุม up down rudder แล้วก็คันเร่งนะครับ โอเคไปบินได้เลยครับเพื่อนๆวิธีนะครับอย่าลืมนะครับทุกลำเลยนะครับก่อนบินนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับให้เร่งร้อยเช็คก่อนนะครับว่าตัวล็อกใบนะครับแน่นหนาดีแล้วนะครับนี่นะครับ อย่างนี้ก็เราลุยได้เลยครับผม นี่นะครับ
โอเคครับผม P47 Thunderbolt ขึ้นฟ้าแล้วครับ
เดี๋ยวจะเลี้ยงไม้ใกล้นะครับ อันนี้สวนลมนะครับสวนลม นะครับช้าได้นะครับช้าได้เห็นไหมครับ ช้าได้ โอเคเราก็เร่งไปปึ๊บ เลี้ยวนะครับนี่สนามบอลเล็ก7คนนะครับผมเล่นได้นะครับ มีไจโรแกนบินดีมากนะครับผม เดี๋ยวเราสวนลมมาแล้วเราจะเล่นท่ากันนะครับ ตีลังกาหน่อยครับ คุณสว่าง คุณสว่างก่อนอ่ะ เลี้ยวมา ชูโอ้ปีกเขาเท่นะฮะ นะครับมาใกล้นะครับ ตีลังกาครับ ปึ๊บ มา ต่อด้วยคงสว่างครับ นี่ โอเค ขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยไม่รู้เลยนะลำเล็กลำใหญ่เพราะว่าขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมครับขึ้นไปก็เหมือนเราเล่นเครื่องบินลำใหญ่เลย แจ๋วครับรายละเอียดดีมากนะครับผม ค่ายนี้ชอบมากเลยครับเขาเอาสติกเกอร์ที่เอาไว้ติดลำสเกลนะครับผมลำใหญ่ๆนะครับเอามาใช้กับลำเล็กนี้ด้วยนะครับเลยทำให้งานมันมีรายละเอียด ตัวลวดลายมีรายละเอียดนะครับผมและสมจริง วางเป็นโมเดลได้อย่างสบายๆเลยครับผมโอเคครับ บินดีมากนะครับผม บินเอาจริงๆก็บินดีทุกรุ่นเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับลวดลายของเขานะครับมีรายละเอียดนะครับผม เห็นนะครับเนี่ย เขาใช้สติกเกอร์แบบเดียวกับที่ติดกับพวกเครื่องบินลำสเกลใหญ่ๆเลย โอเคครับบินดีมากนะครับผมโอ้ล่อนได้อะไรได้ช้าได้เร็วได้ P-17 ครับผม Thunderbolt มาบินกันครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ